ส่วนคนโก้น้องก็มีถ่ายละครเนาะสองวันนี้น้องถ่ายละครก็ยังมีเวลาไปซื้อปลานะนางเอ็นดูอะ่ะนางยังมีเวลางานงานคนโก้นี่ไม่ต้องพูดถึงแน่นมากคิวแน่นค่ะวันหยุดแทบจะไม่มีเลยก็จะมีถ่ายละครเนาะคอนเสิร์ตถ่ายละครหยุดหยุดน้อยมากแทบจะไม่มีเลยอะ่ะน้องนุกอ่ออะ ปีหน้านี้ก็รอดูว่าว่าจะยังไงเห็นว่าคอนคู่จะน้อยลงอาจจะเหลือคอนละเอ่อเดือนละสองคอนอะไรก็ว่าไปเพราะว่าอย่างที่บอกน้องแบบมีอะไรใหม่ๆของน้องขึ้นมาอืรอน้องประกาศเนาอรอน้องไอ้นี่ดูนางยังมีเวลาจ้านางยังมีเวลาไปซื้อปลายอีกอะ่ะคือแบบเอ e เน y รีน,นสุดยอดแต่นางน่ารักเนอะ นงน่ารักสองคนนี้คือแบบว่าช่วงนี้กำลังไฟแบบบลูกคลวอืมกำลังแบบว่าช่วงอยากทำนูน่นทำนี่ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเนอะอย่างว่าแหละแต่เขามาเจอกันบุ่มว่าเขาก็ยังเหมือนเดิมของเขาคงความน่ารักของเขาเหมือนเดิมนี่แหละอัปเดตให้ดูวาไง วันนี้นนมาทำอะไรครับผมมาตลาดเรียบด,วด่วนนะครับผมวันนี้ก็เลยมาแต่ไม่ได้ตั้งใจมานะนนผมก็เลยมาเห็นประกันแล้วมันสวยเนี่ยดูดูดูดดด เออต้องดูนี่ต้องดูต้องดูที่เขาไอ,อ้นี่กันดูอนะคะดูที่เขาไอ้นี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนต้องต้องต้องบอกก่อนว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้ออะไรเลยนะไม่ได้เพื่ออมาไอจะมาซื้อตละลพระทีแรกทีนี้ไม่เห็นตรงนี้แล้วนึกถึงตอนตัวเองเล็กๆแต่ก่อนมันจะมีอาทิตย์หนึ่งจะมีตลาดวันหนึ่งน่จะขอพ่อซื้อวันละครั้งจนรวมกันทั้งหมดได้สามสิบกว่าตัวที่เลี้ยงเน่ยวันนี้ก็เลย อยาซื้อจะซื้อไปเลี้ยงในห้องดีกว่านะซื้อเลี้ยงในห้องน่าจะสวยมากเลยอือันนี้เหรอพี่เม<ช>ื่อก<ช>ี้ผมว่าผมจะซื้อตรงนี้แบบแบบนี้ที่ให้เขาอยู่<ช>แต่พี่นุ๊กบอกว่าอยากแท่เขาว่ายเยอะหรอ<ช>ต้องใส่ตัวนี้มองกับประกาศไหมครับได้ลูกตัวก็จะสวยไงแต่ถ้าอันนี้แบบอันนี้มันก็มันสำหรับ ห้องผมก็เล็กเท่าลังหนูนะครับก็ใส่อย่างนี้สิลูกก็ได้อยู่แต่ว่าประกะต้องซื้อสองตัวนะเพราะนางจะได้ของหากันถ้าซื้อตัวเดียวซื้อได้แต่ตัวเอากระจกสองเนี่ยผมว่าผ<อ>ูจะสี่ตัวสี่ตัวนี่ได้หรอว่าตัวนนะครับโอ้โหละสนะี่อันแม่งใหญ่ขนาดไหนวะ <c oughs> พระเจ้าจะไปตั้งตรงไหนจะไปตั้งตรงไหนวะเนี่ย เาไว้บ้านไหนคือตัวนี้พี่ว่าเอาสีไหนเอาพี่เลือกตัวนึงพี่เลือกตัวหนึ่งนี่ๆๆๆกันแล้วนี่กันแล้วพี่เลือกตัวนึงให้เลือกตัวนึงให้เลือกตัวนึง่งพอก่อนเราจะเลือกปลาเราไปดูนี้ก็บอกว่ามีหลายมีหลายแบบเลยอืมผมว่าอันเนี้ยทำความสะอาดง่ายถ้าเป็นหินอันเนี้ยทำความสะอาดง่ายเ่ยถ้าเราเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ก็ไม่จำเป็นแต่ว่าแต่มันก็สวยอ่ะ ก็คือทั้งเซ็ตแล้วเงินอ,อืมมีร้อยแปดสิบจ้าอันนี้เป็นเซ็ตอ,อย่างดีดีเลยเนี่ยไม่แตกด้วยไม่แตก,แตกหาเลขหมุนเงินจ้าร้อแปดสิบจ้าไม่ใช่แค่หมุนเงินค่ะใช้พื้นที่มากกว่าเดิมค่ะใช้พื้นที่ด้วยห้อง,องผมก็ไม่มีพื้นที่แล้ว เราความสุข,ขคืออะไรอ่ะความสุขคืดขอดูเขาตัดกันเขาสุขคือดูความสวยงามถ้าประกาศก็ค,คือร้านแรกที่เป็นประกาศหม้ออันนี้คือประกาศจีนประกาศหม้อจะเป็นหางสั้นเขานิยมใช้กัดกัน ร้อยครับผมเราซื้อไป4ตัวครับสีน้ำเงิน2สีขาวน้ำเงิน1แล้วก็สีผสมอีก1เป็น4ตัวครับสี่ตัวอันนี้ป้าลดให้โอ้ขอบคุณครับอันนี้ก็ปลากับโรเนี่ยป้าคิดร้อยเดียวครับอูทั้งหมดเลยเหรอไม่ไปถึงว่าชุดละร้อยไงอ๋อให้หนู่ง้ยโฮ้ยลดเยอะมากครับอันนี้เป็นสี่ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบทั้งหมดใช่ไหมครับทั้งหมดลูกทั้งหมด เมื่อกี้เมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าเสียงคุ้นๆเหมือนเบิ้์นปทุมราชเลยก็เลยบอกว่าไม่ใช่ใช่ป้าป้าไปเข้าดูนะอันนี้เราจะลงไหนนะเพศเผด็จนุกธนดลอ้าวเหรอครับป้าเราไปเข้าดูนะขอบคุณครับช่างดีลูกครับผมครับป้าครับไปได้ไหมคะได้ครับเอาพี่ถือนี้สวัสดีนะครับครับผมครับเรายังไม่ใส่เงินเลยนะเอออุ้ยลืมลืมลืมตาแล้วเงินไม่ได้อยู่กับนุก